ก็ยังคงต่อเนื่องนะครับกับความเคลื่อนไหวก่อนที่จะมีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษให้กับครูใหญ่หลวงพ่อคูณรวมถึงครูใหญ่ท่านอื่นๆเนี่ยนะครับนอกจากผู้สื่อข่าวของเรายังเกาะติดเดี๋ยวจะมีรายงานสดเข้ามาด้วยนะครับมาดูเรื่องของประชาชนกันบ้างหลั่งไหลกันไปจำนวนมาก
ครับ
ไปวางดอกไม้จันทร์ให้กับหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับวันนี้เลยมีประชาชนและลูกศิษย์ของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเดินทางไปร่วมวางดอกไม้จันทร์ก็น้อมจิตรำลึกถึงหลวงพ่อคูณไปชมความสง่างามของเมรุลอยนกหัสดีลิงเทินบุษบกบนยอดเขาพระสุเมรุบริเวณฌาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงภายใต้เกาะกลางน้ำด้านหลังพุทธมณฑลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ สถานที่สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณที่จะมีขึ้น ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ประชาชนที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อคูณนั้นก็เดินทางกันไปโดยเฉพาะไปที่เมรุลอยนกหัสดีลิงเทินบุษบกเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นั้นคอยสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาอำนวยความสะดวกแจกดอกไม้จันทร์แล้วก็แนะนำวิธีขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ในจุดที่เตรียมไว้ให้กับประชาชนเพื่อความเป็นระเบียบด้วย บริเวณพื้นที่โดยรอบนะครับได้เริ่มตั้งเต็นท์จะเตรียมสถานที่ไว้รองรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานนะครับคาดว่าจะรองรับประชาชนได้ประมาณ หนึ่งแสน คน แต่ละวันเนี่ยนอกจากจะมา วางดอกไม้จันทร์แล้วนะครับคุณแชมป์ก็มาเก็บภาพเนี่ยหลวงพ่อคูณบอกว่าให้จัดแบบเรียบง่ายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาท่านเนี่ยนี่ก็คือเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความงดงาม
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ถือว่ายิ่งใหญ่ถ้าไปย้อนดูตำราโบราณอย่างกรณีของนกหัสดีลิงเนี่ย
อืม
นะครับก็จะทำให้โอ้โหคนที่มีความสำคัญเป็นพระภิกษุชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็จะมีพิธีต่างๆสืบทอดตามประเพณีโบราณเลยนะครับก็จะเปิดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์ถึง ยี่สิบแปด มกราคมก่อนอาพิธีฌาปนกิจนั่นเองครับ
ครับ จุดเมรุลอยนกหัสดีลิงช่วง แปดโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกนะครับคุณผู้ชมก็เป็นค่ำคืนที่สามแล้วสำหรับงานสวดพระอภิธรรมสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับ บรรยากาศที่นั่นล่าสุดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานสดจากคุณอติบุญเสริมทีมข่าวนิวสิบแปดก็ติดอยู่ที่นั่นครับ เชิญครับ
ชั่นจำกัด ศาสตราจารย์นายแพทย์บวรศิลป์เชาชื่น
ขอบคุณครับคุณสรันพัฒน์คุณธีระครับกลับมาติดตามบรรยากาศที่หอประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
คุณศิรเดชทวีแสงสกุลไทยกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทช.
มหาวิทยาลัยขอนแก่นในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ทวี นายแพทย์สุรัตน์ส่งวิรุณรองผู้อำนวยการ
เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับพิธีสวดอภิธรรมในรอบสุดท้ายของวันเวลาสิบเก้านาฬิกา
ฝ่ายการแพทย์ คุณเอื้อมพร
ท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาวางดอกไม้จันทร์เพื่อสักการะ
กาญจนรังสิชัยรองผู้อำนวยการฝ่ายพยาบาล
สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณกันเป็นจำนวนมากนะครับ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญชัยวิจิตรเสถียร
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
รองอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์ แผนและงบประมาณ
มีชาวมาเลเซียเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระพุทธมนต์พร้อมเปิดใจนะครับว่า
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงปรารถนาเชาชื่นหัวหน้าภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
หลังจากที่เคยมากราบหลวงพ่อคูณขณะที่ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวรินทร์พุทธลักษณ์ภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
กลับไปที่ประเทศแล้วไปทำกิจการก็รุ่งเรือง รักหลวงพ่อคูณเหมือนพ่อของตัวเองครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ถวายเครื่อง
ไทยธรรมค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรชัยจิตสมัยรองอธิการบดีฝ่ายการเงินและบริหารทั่วไป
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมายังคงมีบรรดาศิษยานุศิษย์เดินทางมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณเป็นจำนวนมากนะครับ
คุณชะอ้อนสิริพร คุณบุญญาภาชัยสิงห์ประธานมูลนิธิตะวันฉายคุณพดุงกิจเหล่ารังวิโรจน์ที่ปรึกษาสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดขอนแก่น
หนึ่งในนั้นก็คือมิสเตอร์ดาโตโดมินิกวงไลเฮง พร้อมกับคณะจากประเทศมาเลเซีย
คุณสิริพันธ์ศรีคงปรี ท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น
เป็นเจ้าภาพในการสวดพระพุทธมนต์
คุณอัศนาทวีแสงสกุลไทย รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทชทวี
ในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
คุณกฤติกาอภิชนตระกูลที่ปรึกษาสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดขอนแก่น
โดยมิสเตอร์ดาโตะเนี่ยกล่าวนะครับบอกว่าตนเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณมานาน
คุณชิดชลธารชัยสิงห์ผู้จัดการบริษัทกริด
ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นับถือท่านเหมือนพ่อ
เอ็นดูเคชั่น
ซึ่งเมื่อครั้งที่ได้เข้ากราบท่านแล้วกลับไปทำธุรกิจที่ประเทศมาเลเซีย
คอนซัลแทนซี่ คุณสมนึกแสงอินรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทชทวีและคุณคำแหงภูท่อมจันทร์ค่ะ
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จทุกครั้งครับ ครั้งนี้ก็ต้องกลับมากราบสรีระสังขารของท่าน
ครับ สำหรับในขณะนี้นะครับจุดให้วางดอกไม้จันทร์ในบริเวณศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกนะครับ
และถือว่าเป็นการส่งท่านเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะต้องกลับประเทศไปทำภารกิจ
ก็ได้เปิดครบทุกจุดทั้งสาม
นอกจากนี้บรรดา
ค่ะ
จุดแล้วนะครับ
ศิษยานุศิษย์ชาวมาเลเซียบางคนนะครับก็ยังได้เดินทางมาตั้งแต่
ท่านสาธุชนที่เข้ามาร่วมงานนะครับสามารถวางดอกไม้จันทร์ได้ทั้ง
มีพิธีเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
สาม จุดนะครับซึ่งประกอบไปด้วย บริเวณ ด้านซ้ายและขวานะครับของศูนย์ประชุมนะครับและบริเวณด้านหน้านะครับ
ด้วยความศรัทธาในทานบารมีของท่าน โดยเฉพาะกับชาวเกาะลังกาวีที่หลวงพ่อคูณเคยเดินทางไป
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับเมื่อท่าน
ช่วยสร้างวัดไทย ขึ้นเป็นแห่งแรกได้สำเร็จ
วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับและท่านต้องการที่จะ
โดยท่านไปสามวันมีผู้ร่วมบริจาคทานเพื่อสร้างวัดถึงสามสิบเอ็ดล้านบาท
เดินออกนะครับสามารถออกจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกได้ทั้งสองฝั่งทั้งทางทิศเหนือและทิศใต้นะครับ
ทำให้พุทธศาสนิกชนบนเกาะลังกาวีมีศาสนสถาน
ซึ่งในโอกาสนี้นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้
หลังจากที่รอคอยมานานจนกระทั่งมาสำเร็จจากเมตตาบารมีของหลวงพ่อคูณ
จัดทำหนังสือที่ระลึกนะครับ จำนวนทั้งหมดสามแสนเล่มนะครับเพื่อ
ซึ่งพวกเขาบอกว่ายังคงยึดมั่นและศรัทธาในคุณงามความดีของหลวงพ่อคูณ
ให้เป็นที่ระลึก กับสาธุชนนะครับที่เข้ามาร่วมงาน
ที่เป็นพระผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ครับ
หลวงพ่อทำคุณงามความดี แล้วก็ช่วยเหลือคน แล้วมากราบหลวงพ่อคูณกลับไป เขาก็มีรู้สึกเหมือนกับว่า ทำอะไรสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ว่าจะงานใหญ่หรืองานอะไรเนี่ย มากราบหลวงพ่อคูณกลับไปแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วที่มากราบหลวงพ่อคูณเพราะว่าสาเหตุเพราะว่านับถือหลวงพ่อหลวงพ่อมีแต่ให้ แล้วเห็นปฏิปทาหลวงพ่อคูณที่ทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านทำมาให้กับลูกกับหลาน แล้วท่านก็ ทำมีแต่ให้อย่างเดียว
คันนะครับ ขนส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทีมข่าวนิวสิบแปดยังขอย้ำและขอเตือนคุณผู้ชมที่เดินทางมายังหอประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
และรถตู้มขสองคันนะครับ ส่วน การบริการระหว่างสถานีรถไฟนะครับซึ่งมีทั้งหมดสองเที่ยวนะครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้นะครับ ว่าหากมีผู้ที่ประสงค์ไม่ดีหรือว่ามีพ่อค้าแม่ค้า
ในช่วงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบสองนาฬิกามายังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
เข้ามาจำหน่ายของที่ระลึก หรือว่าบอกว่าให้ซื้อเสื้อไว้ทุกข์ไม่ว่าจะ
ค่ะ
เป็นการให้บริการนะครับ
เป็นสีขาวหรือสีดำ
โดยรถสองแถวห้าคันขนส่งจังหวัดนะครับพร้อมด้วยรถตู้มขอีกสองคัน
ก่อนเข้างานนั้น ไม่เป็นความจริงนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีชุดไว้ทุกข์สีขาวหรือสีดำ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของบขสสามมาที่ศูนย์ประชุม
ก็สามารถที่จะใส่ชุดสุภาพและก็อนุโลมให้เข้ามาวางดอกไม้จันทร์เพื่อสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณได้ครับ
อเนกประสงค์นะคะ จะเป็นรถซิตี้บัสสิบคันโดยขนส่งจังหวัดขอนแก่น
ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาที่หอประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
และรถตู้ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นสามคันนะคะ ค่ะสำหรับจุดบริการที่ลานจอดศูนย์
ช่วงนี้กลับไปยังสถานีครับ
ครับขอบคุณคุณอติบุญเสริมนะครับย้ำกันอยู่ทุกวันเรื่องราวของมิจฉาชีพ
ฝึกตำรวจภูธร
ครับ
หลากหลายรูปแบบเพิ่มมากขึ้นวันนี้มีเรื่องของการขายเสื้อ
อืม ใช่
เสื้อไว้ทุกข์ด้วยนะฮะรวมไปถึงเครื่องรางของขลังต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณเองเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับภายรอบๆบริเวณของงานเนี่ยจะไม่มีการจำหน่ายวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณนะฮะ
ครับ ครับ อืม นะฮะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวตั้งแต่ท่านมรณภาพนะครับ จนถึงเรื่องของโครงการแล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงเนี่ย หนึ่งในนั้นที่จะได้ยินคือการพิธีการฆ่านกหัสดีลิง
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไร เป็นโอ้โหความเป็นมายาวนาน
อืม
มีหลากหลายความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ยึดกันไว้เป็นหลักๆ ก็คือจะนำดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์
ครับ
แต่คนที่ทำพิธีฆ่านกหัสดีลิงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้ ต้องสืบเชื้อสายเป็นทายาทจากทางนางสีดา
อืม
นะครับ วันนี้ทีมข่าว นิวสิบแปด มีโอกาสได้เปิดใจทายาทผู้สืบเชื้อสายนางสีดา และเป็นผู้ทำพิธีฆ่านกหัสดีลิงในงานพิธีพระราชทานเพลิงในครั้งนี้ด้วย ติดตามจากรายงานครับ
นางสาวเมธินีหวานอารมณ์อายุ สี่สิบห้า ปี ปัจจุบันเป็นตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายใน ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม จะรับเป็นผู้รำฆ่านกหัสดีลิง ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ที่เมรุชั่วคราววัดหนองแวง พระอารามหลวง นางสาวเมธินีนั้นสืบเชื้อสายมาจากนางงัว ซึ่งเป็นคนที่รำฆ่านกครั้งแรกเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ก่อนจะมาเป็นนางสุกันปราบภัย และนางมณีจันทร์ผ่องศรี ซึ่งเป็นคนที่ฆ่านกหัสดีลิงมากที่สุด และยังสืบเชื้อสายมาจากนางสีดาด้วย การสืบทอดเชื้อสายนางสีดาจะมีการสืบต่อโดยผ่านจากแม่สู่ลูกสาวและหลานสาวโดยการรำฆ่านกหัสดีลิงจะมีเพียงตระกูลเดียวเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ในการทำพิธีฆ่านกนี้ได้ตามคตินิยม คือตระกูลปราบภัย ซึ่งตามตำนานเล่าว่าตระกูลเจ้านางสีดาได้อพยพมาพร้อมพระวอพระตาหนีภัยจากกรุงศรีสัตนาคณหุตมาอาศัยที่หนองบัวลุ่มพู ปัจจุบันก็คือจังหวัดหนองบัวลำพู จากนั้นท้าวคำผงบุตรพระตาได้พาผู้คนเดินทางโดยเรือเลียบแม่น้ำโขงมาจอดที่หาดวัดใต้มาก่อสร้างเมืองอุบลเมื่อประมาณปี สองพันสามร้อยสิบหก และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้มีพิธีฆ่านกครั้งแรกในจังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นเมืองอุบลได้สถาปนาเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยเมื่อปี สองพันสาม ร้อยสามสิบห้า โดยมีพระประทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวคำพงเป็นเจ้าเมืองอุบลราชธานี ซึ่งการสืบเชื้อสายจากรุ่นสู่รุ่น คือแม่ให้ลูกสืบทอดหรือในเครือญาติเท่านั้น
เมื่อเมื่อทวดคนแรกเสียชีวิตลงเพราะว่าการสืบทอดตัวนี้น่ะ ต้องหมดหมายถึงว่าต้องหมดอายุไขคนนั้นถึงจะให้คนต่อมา ตั้งสืบทอดต่อไปได้ก็มารุ่นทวดคนที่สองคนที่สองก็คือนางสุกันป่าไผ่นะจ๊ะอ่าตัวเนี้ยนี่เนี่ยนี่เป็นทวดอีกคนนึงแล้วก็ท่านก็อายุ อายุค่อนข้างจะยาวก็คือ เมื่อสิ้นลงอีกประมาณแปดสิบแปดปีเหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ยพี่เนี่ยจะเกิดไม่ทันพี่จะมาเกิดทันของรุ่นทวดมณีจันทร์เนี่ยเป็นทวดของของพี่จริงๆมณีจันทร์ผ่องศิลป์อ่าท่านก็จะอายุเยอะมาก ที่เก้าสิบสองปีที่ลงตามข่าวนั่นแหละ เพราะว่าพี่มาทันรุ่นเนี้ยแล้วก็วัฒนวัฒนธรรมของพี่ที่อยู่ในบ้านน่ะ จะ มีตลอดเกี่ยวกับเรื่องการฆ่านกหัสดีลิงเพราะว่ารุ่นของทวดเนี่ยเขาก็จะพากันไปตลอดตลอดตลอดเมื่อเจ้าอาวาสหรือว่าผู้ดำรงตำแหน่งทาง คณะสงฆ์ได้มรณภาพลง แล้วก็มาเชิญ นางสีดาไปฆ่าเนี่ย ต้องไปร่วมพิธีทุกครั้ง
พิธีสำคัญในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ นางสาวเมธินีจึงได้รับการติดต่อให้ไปรำฆ่านกหัสดีลิงในงานของหลวงพ่อคูณที่จังหวัดขอนแก่น โดยทายาทนางสีดาผู้ฆ่านกหัสดีลิงเปิดใจว่า มีความรู้สึกยินดีมากที่ได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ เพราะเป็นพิธียิ่งใหญ่และหลวงพ่อคูณก็เป็นที่เคารพของประชาชนทั่วประเทศซึ่งพิธีกรรมนี้จะอยู่ในวงตระกูลของตนเท่านั้นที่สืบทอดกันมา
เขาจะมีหอเขาเรียกว่าหอหรือโฮม
อืม
มีหอมีโฮมประจำบ้านไผบ้านมั่นเพราะว่าเวลาเวลา
อืม
เวลาฟ้อนเวลาเวลาทำพิธีเกี่ยวกับเอ่อประเพณีบุญเดือนหกเนี่ยเขาจะเลี้ยงเขาจะมีการเลี้ยงทุกครั้งทุกปีว่า
อืมอืม
พูดง่ายๆอย่างนี้แหละจ้ะอืมเคยทำพิธีที่ทุ่งวัดทุ่งศรีเมือง ก็ปีห้าเจ็ดประมาณปีห้าเจ็ดของเจ้าอาวาสที่เพิ่น มรณภาพลง
ผู้สืบเชื้อสายนางสีดาไม่ใช่การสืบเชื้อสายทางเนื้อหนัง แต่เป็นการสืบทอดจากตำนาน เป็นตำนานเล่าขานต่อๆกันมา เป็นการสืบเชื้อสายจากร่างทรงที่นางสีดาเข้าสิง ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นร่างทรงนางสีดาได้ แต่เมื่อใดมีการฆ่านกหัสดีลิง และผู้ที่ลงมือฆ่านกหัสดีลิง ก็คือผู้สืบเชื้อสายนางสีดาที่ถูกเลือกแล้วตามตำนานเท่านั้น ทีมข่าวเฉพาะกิจ นิวสิบแปด รายงาน